กราบสวัสดีสวัสดีทุกคนครับผมวันนี้ก็อยู่แม่ทัพเช่นเคยอยู่แม่ทัพอีกแล้วกับในเกม Free Fire ครับทุกคนโอเคครับผมก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะทุกคนนะครับนี่ล็อกเป้าเข้าชาร์จครับทุกคนล็อกเป้าเข้าชาร์จครับผมโอเคทุกคนก็นี่ครับผมล็อกเป้าเข้าชาร์จนะทุกคนก็จะอ่ามันก็จะล็อกเป้าให้เรานะครับหนึ่งอันนะแล้วเราก็กดยิงครับผม ถ้าอยากให้ได้ครบเนี่ยก็น่าจะใช้อยู่ ห้า หก เจ็ด แปดประมาณ แปด เก้า ครั้งเนี่ยทุกคนนะโอเคครับผม ยิงนัดแรกครับผมว่าจะเข้าอะไรมาเริ่มยิงครับ ยิงยิงไป กล่อง skin ปืนครับทุกคน กล่องแรกก็กล่อง skin ปืนเลยแล้วมันก็จะไล่ไล่มานะครับเห็นปะก็จะเป็นคราวนี้ก็เป็นของส้มแล้วคราวนี้ก็คือของก็จะดีขึ้นนะครับเห็นปะ ก็พอนัดต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเอ่อนี่ครับผมกล่องชิ้นส่วนนี้นะแต่เราจะได้อะไรนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่บางคนนี่ก็มีกระทะแล้วนะครับอันนี้คืออะไรอะปีกนกเหรอหรืออ๋อกินปืนนะครับทอมทอมสันนะทุกคนนะโอเคครับก็จุดนี้ก็เริ่มตั้งแต่เก้าเพชรครับผม ไปจบที่เกือบ สองพัน เพชรนะ เกือบเกือบนะอาจจะอยู่แค่พันพันปลายๆนะทุกคนโอเคนะครับใครอยากได้ก็เข้ามาสุ่มกันได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับล็อกเป้าเข้าชาร์จครับทุกคนถัดไปเลยดีกว่าไป นี่ครับทุกคนตำเอ่อตำนานรอยสักนะครับ and เอ่อ skin คู่หูเยตินะทุกคนนะก็เติมเพชรครับผมเป็นเหมือนกับ top up นะครับเติมเพชรครบหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรก็จะได้รอยสักนี้ไปนะครับทุกคนเฮ้ยรอยรอยสักก็เท่อยู่นะ ได้อยู่นะทุกคนเฮ้ยไอ้ที่ลายงี้คุ้นๆนะลายงี้นะโอเคครับผมแล้วก็คู่หูครับผมคู่หูเยติก็เท่อยู่นะครับถือว่าได้เลยครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเท่านั้นนะครับหรือว่าเป็นจำนวนเพชรเท่าไหร่เอ้ย เอ้ยตอนนี้ก็มีโบนัสอยู่นะทุกคนมีโบนัสด้วยนะครับเติมเติมได้สามรอบนะทุกคนนะ หนึ่งต่อหนึ่ง ไอ ดี นะครับโอเคกดรับไปเลยครับผมเฮ้ยได้ร้อยเปอร์เฮ้ยของผมได้ร้อยเปอร์ทุกคนโอ้โหต้องจัดแล้วป่ะต้องจัดแล้วป่ะสุดยอดไปเลยเดี๋ยวผมจะจัดอันนี้แล้วก็เข้าไป อ่าเข้าไปเติมด้วยนะเติมแล้วก็เอาเอาไปจัดกิจกรรมนะทุกคนนะก็ลองเข้ามาสุ่มได้ครับผมนี่ top up แห่งความมืดครับทุกคนรับโบนัสสูงสุดหนึ่งร้อยเปอร์เลยนะครับและผมได้ที่หนึ่งร้อยเปอร์ครับทุกคน ถือว่าคุ้มอ่ะ เนี่ยถ้าเราเติมหนึ่งร้อยหกบาทใช่ป่ะเราก็จะได้หกร้อยเพชรนะครับแล้วก็จะได้ top up เมื่อกี้ด้วยได้ top up เมื่อกี้ด้วยนะครับคู่หูเจตินะครับนะ โอเคครับผมถัดไปเลยดีกว่าครับผมถัดไปนะนี่ครับทุกคนแปดทีการันตีท่าใหม่นะครับแล้วก็แฟชั่นนักสำรวจหญิงนะอันนี้ก็คือแฟชั่นของผู้หญิงนะครับที่เพิ่งเข้ามานะครับนะโอเคครับผมเราก็เลือกกันที่เราไม่อยากได้นะครับแล้วเราก็ไปหมุนนะครับเริ่มที่กี่เพชรนะสิบเก้าเพชรป่ะอันนี้เราก็มีแล้วนะ เราก็เอาอันที่มีแล้วออกไปครับผม โอเค เริ่มที่เก้าเพชรครับ ไปจบที่เกือบ สองพัน เพชรเหมือนเดิมครับผม ถ้าตอนนี้ก็มีกิจกรรมเติมเพชรอยู่นะครับ ก็ไปจัดกันได้นะครับ เติมเพชรแล้วก็เอามาหมุนนี่นะครับ นะ มาเดี๋ยวอันนี้ท่าใหม่นะครับ ท่าเต้นนะครับ นี่ แล้วก็อันนี้ครับผม นักสำรวจหญิงครับผม มีกี่ชิ้น มีแค่สี่ชิ้นเท่านั้นนะครับ เครื่องกางเกงรองเท้าแล้วก็ผมครับผมนะ โอเค เก้าเพชรครับผม มาลองดูครับผม ยังไงเอ่ย เก้าเพชร เฮ้ย ได้เนี่ย ได้เนี่ย เฮ้ย ผมก็ตกใจ ไอ้ผมก็ตกใจ นึกว่าเขาจะหยุดที่ นึกว่าเขาจะหยุดที่ตรงนี้ นี่ถ้าเก้าเพชรแล้วได้นี่ถือว่าคุ้มมากเลยนะ เก้าเพชรได้ท่าทางหรือว่าได้ เอ่อ ชุดผู้หญิงนี่นะครับ นะ โอเคครับผม แปดทีการันตีนะครับ ใครที่อยากได้ก็เข้ามาสุ่มดูได้นะครับ ตอนนี้ก็มี top up แห่งความมืดของ เอ่อ เพชรอยู่นะครับ ก็เติมแล้วก็ได้เพชรมาสุ่มได้ครับทุกคน ถัดไปเลยดีกว่านะครับ ถัดไปดีกว่าสำหรับกิจกรรมนี้ครับทุกคน สำหรับกิจกรรมนี้นะ เป็นกิจกรรมสายฟรีครับทุกคน ก็คือว่าแค่เล่นให้เก็บโทเก้นนะครับ ก็ขึ้นไปนี่ครับผม นี่ครับ เอ่อ ตรุษ ตรุษจีนนะทุกคน เฮงๆครับผม ก็ลงเล่นครบ เอ่อ สามสิบนาทีนะครับ ก็จะได้โทเค็นไปสองอันนะครับ ครบหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็จะได้โทเค็นไปสองอันนะครับ หรือ แล้วก็ล็อกอินหนึ่งวันเนี่ย ก็จะได้โทเค็นหนึ่งอันครับผม ก็ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ มกราคมถึง หก กุมภาพันธ์นะครับ อันนี้ก็จะมาเป็น อา อาม่าพารวยนะครับ โอเคครับผม นี่ครับผม ก็จะใช้แค่อย่างละหนึ่งโทเค็นนะครับ ถ้าเป็นร่มนี่ก็ใช้สามโทเค็นครับ เป็นหมวกก็สามโทเค็นเหมือนกันครับผม คีย์บอร์ด เอ้ย กระเป๋าห้าโทเค็นนะทุกคน แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นระเบิดนะครับ ระเบิดครับผม ใช้ห้าโทเค็นเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็สายฟรีนะทุกคน สายฟรีครับผม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมถึง หก กุมภาพันธ์เท่านั้นนะครับผม ก็ใครที่ เอ่อ อยากได้ก็เข้ามาเล่นครับผม แค่เข้ามาเล่นง่ายๆ สายฟรีครับ สายฟรีไม่น่าจะพลาดอยู่แล้วนะครับ สำหรับอันนี้นะครับผม อาม่าพารวยครับ โอเคทุกคน ก็มีแผนที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็น่าจะเปิดตัวมาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วใช่ป่ะ หรือ เอ้ย ตอน เพิ่ง เพิ่งจะเปิดตัวมาตอนที่อัปเดตล่าสุดนะทุกคนนะ อันนี้ก็เป็นนิคมร้างนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ลองมาเล่น ลองเล่นดูครับ เดี๋ยวผมขอเข้าไปรีวิวหน่อยละกัน ขอเข้าไปเล่นหน่อยละกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ โอเคทุกคน เราก็ได้เข้ามาแล้วนะครับ นี่ครับ ถือว่าใหญ่ เป็นแมป เป็นแมปที่ใหญ่มากนะทุกคนนะ แล้วก็แมปนี้ก็ได้เข้า เข้า เอ่อ จัดอันดับเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช่ทุกคน เราเจอแบบ เอ่อ แผนที่นี้ในจัดอันดับแน่นอนครับทุกคน โอเคมา เรามาดูกันนะครับ ว่าผมจะลงตรงไหนนะ นี่เลยทุกคน โดดนี่เลยครับผม สนามกีฬาครับผม สนามกีฬาดีกว่า เอ้ย มีทุ่ง เอ่อ ทุ่งข้าวไร้ โอเคมา สนามกีฬา มีคนด้วยทุกคน โอเคครับ มีคนก็ไม่ต้องกลัว หรือว่าผมจะตายก่อน มาดูกันครับผม เฮ้ย ยัง ยังไม่เจอปืน อ้าวหาย เอ่อ มนุษย์ตัวนั้นหายไปไหน ไม่เป็นไร ตามก่อนแล้วกัน เฮ้ย ยิงกันแล้ว ยิงกันแล้ว ยิงกันตรงไหนอ่ะ อ๋อ โอเค จัดไปครับผม เราต้องไปห้ามครับ เขาทะเลาะกัน
Run.
เขาทะเลาะกัน เราต้องมาห้ามครับ อย่าทะเลาะกัน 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 เป็นแผนที่ที่ใหญ่มากเลยนะทุกคนนะครับ มีหลายเมือง มีหลายเมืองให้โดดอะ เอางี้ดีกว่า ถ้าเล่นร้อยคนได้นี่ก็คือแบบ เอ่อ ก็นานอยู่กว่าจะยิงกันครบอะ เพราะว่าแผนที่ใหญ่ ใหญ่จริงทุกคน แผนที่นี้ลง เอ่อ จัดอันดับเรียบร้อยแล้วครับผม เราก็จะเจอแผนที่นี้ในจัดอันดับด้วยนะครับ สำหรับใครที่ไม่ชอบนี่ก็ บางคนอาจจะไม่ชอบก็ได้นะ เพราะว่าวิ่งไกลนะครับ ดูผมอยู่นี่ แต่ผมก็ใกล้อยู่นะ ไม่ไกลเท่าไหร่ครับผม ไม่ไกลเท่าไหร่ โอเค ก็ได้เล่นนะทุกคน ได้เล่นได้ฟาร์มนะครับ ได้ลงมาได้ฟาร์มหน่อย จะได้ไม่ต้องลงมายิงกันเลยนะครับ โอเค ของคิวแล้วครับผมตอนนี้ เฮ้ย ปืนอะไรอ่ะ อย่างนี้ดีกว่า ไปทุกคน อุ้ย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 มีตัวอยู่หน้าต่าง รอไอ้ไอ้ไอ้บอลใกล้แตกนะครับ เวลาเล่นก็คือรอไอ้บอลใกล้แตกเราก็เล็งไปตรงที่หน้าต่างนะครับ พอไอ้บอลแตกเนี่ยเราก็จะยิงทะลุไอ้บอลไปได้เลยนะครับ แล้วก็จะเข้าหัวเขาพอดี โอเค มาเรามาดูกัน เอายิงต่อดี เฮ้ย ยิงไอ้บอลผมต่อดี ถ้าไม่ยิงผมไปแล้วนะ ยังไงเอ่ย ยังไง ยังไงกันล่ะครับทอ ยังไงกันล่ะครับ น่าดิ เรามันห้าวไง ก็เรามันห้าว ไง หยอดน้ำต้มมาเลย คนห้าวต้องกินข้าวต้มครับผม นี่ นี่ โอเค เดี๋ยวเราจะไปขับรถทัวร์กันนะครับว่า แมตช์นี้นี่ยังไง ยังไง ถือว่ากว้าง กว้าง ผมบอกเลยว่ากว้าง ยิ่งกว่าทะเลทรายจริงๆ โอเคครับผม มา รถจี๊ปครับ รถจี๊ป บีบแตรด้วยครับ เผื่อมีคน เฮ้ย มีคนอยู่หน้า มีคนอยู่หน้า เฮ้ย เขาจะยิงผม ก็ ถือว่าไม่เป็นไรทุกคน แผนที่ใหม่นะครับ แผนที่ใหม่นะ นิคมร้างนะครับ ก็ น่าจะเจอ เจอ ไม่น่าจะ ทุกคนน่าจะ เอ่อ ทุกคนเจอกันอยู่แล้วนะครับ เจอกันใน ในแผนที่ เอ่อ จัดอันดับอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขาได้เอาลงจัดอันดับเรียบร้อยครับผม ก็ใครที่ลงไปเล่นเนี่ย คิดว่ายังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ สำหรับผมก็ผมว่ากว้างมากเลยนะครับ กว้างใหญ่ มีที่ฟาร์มเยอะแน่นอนครับผม อยู่ที่ว่าเมืองไหนจะเดือดกว่ากันนะครับ เออ ส่วนมากก็น่าจะวงฟ้านะครับที่เดือดนะครับ โอเคครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ผมด้วย คลิปหน้าเจอใหม่ บ๊ายบายไปแล้วทุกคน